เพราะฉะนั้นเรื่องของสมถะและวิปัสสนานั้น ไม่จำเป็นต้องมาเถียงกันให้ลำบาก คนก็โสเรกันเถียงกันไป บอกว่าของฉันก็ดีกว่าของคนโน้นของคนโน้นก็ดีกว่าของคนนี้ ว่าอาจารย์โน้นก็ดีกว่าอาจารย์นี้อาจารย์นี้ก็ดีกว่าอาจารย์โน้นให้วุ่นวายไปหมด ที่จริงแล้วนั้นอยู่ที่ตัวของบุคคลผู้ปฏิบัติ แล้วก็ดำเนินสมถะและวิปัสสนาก็มีอยู่เท่านี้ ไม่ว่าอาจารย์ไหนก็ต้องสอนกันแบบนี้ทั้งนั้นแหละ เมื่อสอนกันอย่างนี้ อยู่ที่ตัวของเราทำนะฮะ ตัวของเราทำได้ อาจารย์นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า อัคขาตาเรตถาคโตพระตถาคตเจ้านั้น เพียงแต่บอกเท่านั้นแหละแต่ว่าการกระทำนั้น มันอยู่ที่เรา เราทำอย่างนี้ ยังมีอยู่อีกตอนหนึ่งที่ควรจะรู้นั่น เมื่อเราพิจารณากายเห็นแล้วใช่ไหม แล้วก็เราก็ย้อนมาดูตัวผู้เห็นเขาเรียกว่าตัวผู้รู้ ย้อนกลับคืนมาดูสิ ว่าเห็นไหมไม่เห็น เมื่อไม่เห็นเราก็ยังไม่เข้าขั้นเขาเรียกว่ายังไม่เข้าขั้นวิปัสสนาไม่เข้าขั้น แต่ทีนี้เรามองนี่เมื่อเวลาเราหลับตามองมีกระแสจิตมองเห็นโอ้โหนี่ร่างกายแตกสลาย เห็นชัดเจนเลย เกิดนิพพิทาญาณความเบื่อหน่ายเห็นชัดเจนเราก็ทวนกระแสจิตมาเห็นเลยเห็นตัวผู้รู้ ตัวผู้รู้นั่นน่ะมันอยู่ข้างหลังหรือเรียกว่าต้องทวนกระแสจิต เมื่อทวนกระแสจิตกลับคืนมาถึงที่ตั้งของจิตได้เมื่อไร เมื่อนั้น ผู้นั้นก็จะต้องเป็นผู้ถึงต้นหนทางเขาเรียกว่าต้นหนทางการถึงกระแสจิตอันนี้นั่นน่ะการถึงฐีติภูตังเรียกว่าฐีติภูตัง ที่จะมาถึงกระแสจิตหรือเรียกว่าการที่จะมาถึงที่ตั้งของจิตอันนี้ ผู้นั้นจะต้องมีพลังจิตที่ได้พิจารณาเห็นจริงแจ้งประจักษ์เป็นวิปัสสนามันมากเหลือเกิน ถึงจะถอย ถึงจะทวนกระแสจิตมาถึงที่ตั้งของจิตได้ ผู้ที่ทวนกระแสจิตมาถึงที่ตั้งของจิตนั้นมีอุปมาเหมือนกับคนที่ลืมผ้าอยู่บนศีรษะ ลืมผ้าอยู่บนศีรษะ เที่ยววิ่งหาเกือบตายว่าผ้าเราอยู่ที่ไหนแต่พอมือคลำที่ศีรษะก็ลองอ้อ เดี๋ยวตกหนองอ้อ นั่นแหละผู้ที่ พิจารณาทวนกระแสจิตมาถึงที่ตั้งของจิตได้ ก็เช่นเดียวกัน ลองอ้ออยู่ที่นี่เองหรือ ถ้ามาถึงที่นี้ได้เมื่อไร ผู้นั้นจะไม่มีการตกต่ำแล้วผู้นั้นถึงหนทางแล้ว เรียกว่าถึงหนทาง เมื่อถึงหนทางเมื่อถึงในจุดนี้แล้วเนี่ย ผู้นั้นจะสิ้นความสงสัย ความสงสัยไม่มีในใจของผู้นั้นอีกต่อไปว่า เอ๊ะที่เราทำสมาธินี่มันใช่หรือเปล่ามันถูกหรือเปล่ามันดีหรือเปล่ามันใช่หนทางหรือเปล่า ไม่มีในจิตของบุคคลผู้นั้นโดยเด็ดขาด ผู้ที่ทวนกระเเสจิตมาถึงที่ตั้งของจิต ตัวของผู้นั้นเป็นอาจารย์ตัวผู้นั้นเองได้ทันที ไม่ต้องคิดว่าเอ๊ะอันของอาจารย์นี่ผิดหรือถูกเนาะ ไม่ต้องคิดอย่างนั้นไม่มีในจิตใจโดยเด็ดขาด เรียกว่าตัดสินความสงสัยได้บุคคลผู้นั้นถือว่าถึงต้นหนทาง อันนี้เราพูดกันตามภาษาของสมาธิเราไม่ได้พูดตามภาษาของปริยัติ แต่เราพูดตามภาษาของสมาธิ เมื่อทำมาถึงที่นี้แล้วนี่มีอย่างเดียวคือภาวิโต ภหุลีกโต คือทำให้มากเจริญให้มาก เมื่อทำให้มากเจริญให้มากแล้วนี่ ทีนี้ก็ จะถึงแหละ ที่สุดถึงที่สุดตรงไหน ก็จะเดินไปแล้ว คือไม่มีการ ทดถอยถอยหลังไม่ได้ไม่มีการถอยแล้ว เดินไปข้างหน้าอย่างเดียว นี่ก็เรียกว่าต้นหนทาง ใครจะถึงบ้าง แต่ใครยังไม่ถึงก็รู้ทางเอาไว้ก่อนก็ยังดี รู้ทางไว้ว่านี่เราจะมาทางนี้นี่เราพูดกันตามภาษาสมาธิ เราไม่ได้พูดตามภาษาปริยัติธรรม นั่นการทวนกระเเสจิตเนี่ยเพราะฉะนั้นในข้อแรกที่พระพุทธเจ้า ได้ทรงตรัสว่าพระโสดาบัน พระโสดาบันนั้น โสตะ ก็คือการทวนกระแสนั่นเองเรียกว่าทวนกระแสมา เมื่อทวนกระแสมาถึงที่ตั้งได้แล้วก็เรียกว่าทวนกระแสมาถึงที่ตั้งของจิต ก็เราคิดถึงนางวิสาขาที่ทวนกระเเสจิตได้แล้วหรือว่าเป็นผู้ที่สำเร็จพระโสดาบัน ท่านก็ยังต้องไปแต่งงานมีลูกตั้งเยอะแยะอย่างนี้ อย่างนางวิสาขาเนี่ย เพราะฉะนั้นการดำเนินจิตนั้น เมื่อเรารู้หนทางแล้วอย่างนี้โอกาสของเราก็ยังมี ชีวิตของเรามีต่อไปก็ได้กระทำไป เวลาที่มันถึงหรือเวลารู้เข้าเราก็ได้จดจำข้อ ธรรมะเหล่านี้เอาไว้เราก็จะมีโอกาสโอกาสก็จะเป็นของเราเมื่อถึงเวลานั้น ต่อไปก็นั่งสมาธิกันต่อไปอีก